สวัสดีครับ พบกับผม jack karb วันนี้ผมจะพามาเจาะลึกรายละเอียดของโครงการเที่ยวปันสุขเราไปเที่ยวกันครับ โดยข่าวข่าวมันออกมาว่า กระทรวงการคลังกำลังหารือกับธนาคารกรุงไทยและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะสรุป การทำเว็บไซต์ใช้ในโครงการนี้นะครับ ชื่อโครงการเที่ยวปันสุขฟื้นฟูการท่องเที่ยวประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เว็บไซต์นี้น่าจะเปิดตัวประมาณ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ รายละเอียดของแต่ละแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกคือแพ็กเกจกำลังใจ อันนี้ให้กับทางอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมนั่นเองนะครับ และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสตนั่นเอง จำนวน หนึ่งล้านสองแสนคน เป็นแพ็กเกจนำเที่ยว สองวัน หนึ่งคืน ต้องเที่ยวในประเทศนะครับ สามารถแจ้งความจำนงได้ รับสิทธิ์ได้ หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์ ไม่เกิน สองพัน บาท ผ่านทางแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับ แพ็กเกจต่อมาคือแพ็กเกจเราไปเที่ยวกัน แพ็กเกจนี้เป็นแพ็กเกจค่าที่พักนะครับ โดยโรงแรมที่พักจะต้องราคาห้องไม่สูงกว่าราคาที่เสนอขายผ่านทางเว็บไซต์จองที่พักออนไลน์ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านทางแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทย โดยตัวนักท่องเที่ยว จะต้องลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทยตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ โดยจองออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ นักท่องเที่ยวจ่ายค่าที่พัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ ต่อคืนต่อห้อง โดยจ่ายให้โรงแรมเมื่อเช็คเอาท์ สมมุติว่าค่าห้องเรา หนึ่งพัน บาท เราจ่าย หกร้อย บาท รัฐ สี่ร้อย บาท ต่อคืนต่อห้องนะครับ แต่ก็มากสุดถึง ห้า คืนนะครับ ท่านจะได้รับสิทธิ์จองเที่ยว ห้า คืน โดย ห้า คืนนี้ไม่ต้องติดต่อกันก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องสถานที่เดียวกันทั้ง ห้า คืนก็ได้ เช่นเราไปเที่ยวเขาใหญ่ สอง คืน พัทยา สาม คืน แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วนอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังจะได้รับ e-voucher จากแอปพลิเคชันเป๋าตังอีก หกร้อย บาทต่อคืน นะครับ สูงสุด ห้า คืน เพื่อที่จะนำไปใช้ค่าจ่ายค่าอาหาร ค่าท่องเที่ยว โดยใช้ได้ตั้งแต่วันที่เช็คอินจนถึงวันเช็คเอาท์เท่านั้นนะครับ สมมุติว่าเราไปเที่ยวกัน สอง คืน เราได้คืนละ หกร้อย บาทก็ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แต่จะต้องใช้ให้หมดภายในวันที่เช็คเอาท์ก่อนเที่ยงคืนนะครับ ไม่งั้นทางรัฐจะดึงกลับคืน นะครับ ส่วน หกร้อย บาทที่เราได้มาจาก e-voucher นี้นะครับ จะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ แต่สามารถใช้กับอะไรต่างๆ ร้านอาหารในโรงแรมที่เข้าพัก หรือร้านอาหารนอกโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับ มาดูอีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับ คือเที่ยวปันสุข สำหรับแพ็กเกจนี้รัฐบาลจะสนับสนุนไม่เกิน สอง ล้านคนนะครับ โดยจำหน่ายบัตรโดยสารทั้งเครื่องบิน รถเช่า รถขนส่งในอัตราไม่เกินร้อยละสี่สิบ แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท สามารถลงทะเบียนทางแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทยตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ นอกจากนี้ยังมีโครงการเชื่อมระหว่างโครงการเที่ยวปันสุขกับเราไปเที่ยวกันนะครับ โดยจะมีการจองห้องพักในโครงการเราไปเที่ยวกัน จะได้รับสิทธิ์จองบัตรโดยสารเครื่องบินไปกลับในราคา สองพันห้าร้อย บาทอีกหนึ่งสิทธิ์ด้วยนะครับ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ให้ทุกคนศึกษารายละเอียดดีๆนะครับ ก่อนลงทะเบียน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ